โอเคครับผมมาอยู่กันที่หอคอยนรกชั้นที่ 36 ต่อเลยนะครับ มาระดับ 11 ดาวครับ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ขอไปดูหน่อยละกันนะครับ เริ่มแรกมาก่อนเลยประเดิมครับผมไปดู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  มาครับ มังกรเหรอเฮ้ย เย่ละ ไม่ได้เอาตัวตบสีขาวมาด้วยดิ เอ้ยมีนี่นะมีตอนย้อนครับ งั้นไปก่อนแล้วกันนะ ไปรับ damage มาหน่อย ขอดูหน่อยว่าจะแรงไหม ผมว่าก็แรงนั่นแหละเอ้ยแต่มันก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ครับ แต่มีหมาดำครับ ปืนใหญ่ไปก่อนเลย แล้วมาเรื่อยๆด้วยดิ เรียบร้อยครับ น่าจะเพครับ ไม่มีตัวทำ damage เลย เรียบร้อย จัดเซตใหม่ครับผม นะมาใหม่อีกรอบครับผม รู้สึกว่าเมื่อกี้ damage มันขาดไปนิดนึงครับ ไม่นิดอะขาดไปเยอะเลย ไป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 โอเค น่าจะได้อยู่ครับรอบนี้ ไม่รู้อ่ะ ก็เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ มาไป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 เจ้าหมาบ้านั้นแล้วกัดแรงๆเลย โอเคครับแคนๆมาครับผม ปัญหาคือมังกรนี่แหละ มันตีไกลอ่ะซัดไปเลย สวยแคนๆดีมากน้อง เอาใครไปดีอ่ะ carry แล้วกันนะ ไปครับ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 ปืนใหญ่ไปก่อนเลย อยู่ห่างๆสิ ไปแคนๆเคลียร์เจ้าซอมบี้บ้านั่นหน่อย โอเค โอเค เรียบร้อยครับโลจิสตัสครับผม น่าจะตายแค่โลจิสตัสผม โอ้โห มีตัวบ้าอะไรวะน่า อันไปเลยครับ เจ้าอิซานากิครับผม ไปเสียบมัน ฉับฉับฉับ แล้วก็ผลักไป โอเค ประมาณนี้ครับผม โอ้โห ได้ไหมเนี่ย เสียบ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  สวยครับ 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 ไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โห ทรงไม่ดีเลย ลิกกี้ครับผม ไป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  ถ้าแพ้นี่ผมก็ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงละ เสียบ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  สวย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  ไม่ตายเลยแฮะ ไม่มีทรงว่ามันจะตายเลยแฮะ เอาไงดีอะมังกรแล้วมาเรื่อยๆเลยอะอ๋อหอ ปืนใหญ่ไปก่อนครับ อยู่ห่างสิ โอ้โหเว้ย ไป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 โลจิสตัสไปเพิ่มครับผม ไปเคลียร์หน่อยลิกกี้เรียบร้อยลิกกี้ผมไปละลิกกี้ผมไปละบึ้มไปโลจิสตัสดีมาก อ่ะ ตอนย้อนครับผมปาดไปน้อง ปุ้ม โอเค โอเค ถ้าเขาไม่ถึงตัวมังกรบ้านั่นก็เท่านั้นนะครับ เอาไงดี เรียบร้อย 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 น่าจะแพ้ครับผม ไม่มีวิธีเคลียร์เลยอะโอ้โห ดูดิ บึ้ม โอ้โห แมวผมไม่น่าไหวว่ะ แย่ละ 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 ตายยัง โอเค เจ้านกกระจอกเทศบ้านนั่นไปแล้วเนาะ เหลือแค่มังกรครับ ไม่มีตัวตีมังกรเนี่ยสิ เอาไงดีอะ เอาไงดี เอาไงดี ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้ ถ้ามังกรมาเรื่อยๆนี่จบเลยครับ ถ้ามันมาแค่นี้ก็โอเคอยู่โอเค ปัญหาคือเข้าไม่ถึงตัวนั่นแหละเผาไปแคลรี่เผาไปเผาไปดีมากน่าจะโดนมังกรอยู่หรือไม่โดนนะ <laughs> เย่ละไม่น่าโดนมังกรแฮะ โอเคซอมบี้มาเพิ่มละโอ้ยแคลรี่ไม่ได้เผาแน่เลย เผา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 ดีมาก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 ค่อยๆตอดไปครับค่อยๆตอดไปไม่รีบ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  แคลรี่เผาอีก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  เผาก่อนทีหนึ่งสักรอบสวยครับผม กันไปครับเจ้า ลืมชื่ออิซารากิครับผม เสียบไป ฉับฉับฉับได้อยู่ครับได้อยู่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  อีกทีหนึ่งอิซารากิอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เยี่ยละข้างหลังมันซอมบี้อ่ะ ผลักไปดีมาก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  อิซารากิขอเสียบอีกทีหนึ่งเสียบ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 น้องเสียบ ฉับฉับฉับโอเคครับโอเคโอเคโอเค จัดการซอมบี้ข้างหลังก่อนสิเดี๋ยวจะซวยเอาเนี่ยต่อไปอ่ะอิซากิผมไปละ อ่ะตอนยอนครับผมได้อยู่แหละตอนยอนปาดสักทีหนึ่งฉับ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 สวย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  ขอแค่ตอนยอนได้ปาดเนาะได้อยู่ปาดไปฉับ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 ดีมากดีมากดีมากโอเคครับประมาณนี้ครับผม อ่ะถ้าตอนยอนชนะนะเราก็ชนะละปาดไป ฉับตายตัวยังไม่ตายเมื่อไรจะตายเฮ้ยโอ้โหตอนยอนผมยังไม่ตายน้องปาดไป แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วปาดปาดปาดน้องปาดปาดสวยสวยยังไม่มีตัวตายอีกอ่ะมันอึดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเว้ยโอ้โห งั้นรอสักพักเลยครับรอตอนยอนอย่างเดียวครับตอนเนี้ย แคนซัดไปอีกทีนึงซัดไปสวยครับตอนยอนวิ่งไป ไปปาดมันไปปาดมันไปปาดมันปาดฉับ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 บึ้มโอเค โอเคครับปาดอีกทีนึง ปัง ดีมาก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 เนี่ย ปาดไปครับได้ buff damage มาด้วยนั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อยเรียบร้อยมันตายหรือเปล่านะผมไม่รู้อะ น่าจะตายไปแล้วแหละ นั่นแหละอู้เรียบร้อยครับผมไปไปไปจบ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 ไปเคลียร์บ้านมันแคลรี่ไปครับผมเรียบร้อยครับเคลียร์ละได้มาเป็น5ขนนกครับผม ไปต่อชั้นต่อไปครับ มาครับมาอยู่ที่ชั้น37ครับผมโอเคเปิดมาเป็นเจ้าหัวบ้านนะเนาะ ไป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 เดี๋ยวไปเจาะโล่มันก่อนละกันนะ โอเคครับไปโอ้โหบันไอ้บ้าเอ้ย งับ แล้วมาตีเวฟด้วยดิ ไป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 น้องปลาหมึกครับผม เดี๋ยวดองตังดีกว่าปล่อยอิซานากิน่าจะคุ้มสุดครับผม ได้อยู่แหละได้อยู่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 โอเคโอเคเรียบร้อย ไปครับปลาหมึกไปเพิ่มครับผม แคนซัดไปน้อง ซัดสวยมาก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  อ่ะน่าจะประมาณนี้ครับผมค่อยๆดองตังไปเรื่อยๆครับยื้อไว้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  ปัญหาคือไปเจาะโล่มันก่อนครับตอนนี้ไปตีโล่ให้แตกเลย อ่ะโล่น่าจะแตกแล้วปะเรียบร้อยครับโล่แตกมาที่เรียบร้อยครับผม ไปครับปลาหมึกไปเพิ่มครับผม ประมาณนี้ครับค่อยๆดองตังไปครับไม่รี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 บ ค่อยๆไปค่อยๆไปอันแหละซัดไปแคนๆดีมากน้อง ง้างแคนๆง้างง้างเถอะขอร้องละง้างเร็ว อ๋อหอยแคนๆนนอยู่เวลาด้วย ง้างง้างง้างแคนๆตบนั่นอะไรประมาณนั้นครับแคนๆหน่อยเพิ่มครับผม ไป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  เดี๋ยวรอบอสมันมาครับหรือว่าพวกนี้เป็นบอสนะไม่รู้ครับผมก็ซัดมันไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตายแหละใช้ประมาณนี้แหละซัดไปแคนๆดีมากจนกว่ามันจะตายครับผม โอ้ย <laughs> ซัดไปเลยแคนๆสวยซัดไปโอเคไปแล้วครับหนึ่งไปแล้วครับหนึ่งอิซานากิแล้วกันนะครับไป ไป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 เป่าตังครับผมเสียบเลยเสียบเลยซานากิฉับฉับฉับ ไงมันน่าจะเด้งโล่มาแล้วไปเจาะโล่มัน เจาะโล่มันปิงปิงปิงแตกเรียบร้อยโอเค แล้วก็ปล่อยไข่ไปดีอ่ะปลาหมึกไปเพิ่มครับโอเคคาร์ลี่ไปครับผม แล้วก็ริกิครับวิ่งไป ไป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  อ่ะอย่าต่อยโอเคครับตอนย้อนครับผมวิ่งไปวิ่งไปปาดมันปาดมันปาดมัน สับสับสับโอเคประมาณนี้ครับผมค่อยๆตีมันไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เจ้า เนียนดำตัวเล็กนั่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆครับเสียบอิสระกิสวยครับตอนย้อนก็ปาดไปครับแล้วก็เอาวิญญาณไปครับผลักไปอยู่นิ่งๆ โอเคโดนวิญญาณเซิร์กด้วยไอ้บ้าเอ้ยงั้นเจลิลินไปครับผมปลาหมึกนี่ต้องมาเรื่อยๆครับเอามากัน wave ครับผม อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยโดนตีบ้านชิวๆปืนใหญ่ไปด้วยครับอยู่นิ่งๆดินั่นแหละเสียบไปเสียบไปเสียบไป อ่ะลิกี้ปาไป stun มันเร็วสักอย่างเรียบร้อยครับอิซากิผมไปละค่อยๆยื้อไว้ค่อยๆยื้อไว้อย่ามาต่อยโอเคมันต่อยติด wave ก็ติดปลาหมึกผมครับ ได้อยู่ได้อยู่ เร็วนั่นแหละตีบ้านมันเรื่อยๆครับเดี๋ยวบ้านมันก็แตกแล้วเราไม่ต้องไปฆ่าบอสไปเนาะ <laughs> ได้อยู่ครับ น่าจะเคลียร์ครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงเหลือ 80,000 นั่นแหละบื้อไม้แครี่เผาไว้น้องดีมากครับอีก 30,000 ครับผมอีก10,000เดียวอีก10,000เดียวใครก็ได้ใครก็ได้สักคนเรียบร้อยครับโดนอิซานากิบ้าอะไรโดนตอนยอนครับผมได้เป็นตาแมวตำนานครับ อ่ะไปต่อครับผม อ่ะต่อไปครับมาอยู่กันที่ชั้น38ครับ โอเค รอบนี้เจอตัวอะไรเร็วโอ้โห ไปเจาะโล่มันก่อนเลยละกันนะครับไม่ต้องคิดอะไรละ ไป ตัวเล็กๆไปขวางให้หน่อยเราเจาะสวยครับแคนไว้ครับผม ไป คือเรียบร้อยเอ้ยมันก็ตีไม่ค่อยแรงนี่หรือว่ามันตีแรงแต่แค่แมวผมมันรับได้นะ <laughs> ไม่รู้ครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโดนลบลีกไปแคนซัดสวยครับผม ไปลบลีกมันหน่อยเร็วลบลีกมันหน่อยแล้วแคนซัด โอ้โหแคนซัดไป <laughs> ไม่ได้ซัดเลยครับ ไปแคนซัดไปดีมาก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 ค่อยๆทำ damage ไปครับไม่ต้องรีบครับผมเหมือนเดิมครับเป่าตังครับเป่าตังครับ มา โอเคกวาดตังหนึ่งรอบนั่นแหละแคนซัดไปดีมากน้องไปครับไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับไม่รีบครับไม่รีบครับเอาแคนเนี่ยเป็นตัว damage เลยครับ <laughs> ส่วนพวก Uber ผมว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้อะ ได้อยู่ครับประมาณนี้ก็ยังได้อยู่ครับผมซัดไปแคนดีมากดีมากดีมากเป่าตังเพิ่มครับผมหรือว่าปล่อยเจโคนอสมาดีนะ ได้ไหมได้อยู่แหละอ่ะเจโคนอสไปแล้วกันนะแล้วก็ฮิบิสึครับ ประมาณนี้ครับ ไปซัดไปซัดไปดีมากดีมากดีมากอิซานากิแล้วกันนะ โอเคครับประมาณนี้แหละ carry ไปเลยครับ อ่ะเสียไปฉับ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 มาเด้งโลมาไปเจาะโลมาเร็ว ไปตีโลมันตีโลมันสวยครับโลแตกอย่างไวครับผมนี่ก็ทำ damage ง่ายละโอเคเจลิลินครับไป ประมาณนี้ครับ หรือว่ามันจะมีตัวอื่นอีกแม่ถ้าแค่เจ้าบ้านนี่ก็ชิวๆอยู่นะ อ่ะไปครับไปจบบ้านมันจบบ้านมันซัดมันซัดมันซัดมันโอ้ อะไรวะนั่น มีไม่เคยเจอด้วยนะไต้ฝุ่นบ้านนั่นน่ะ ได้อยู่แหละได้อยู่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 ไปครับเจ้าริกกี้ครับผม นั่นแหละทำ damage ไปทำ damage ไปค่อยๆตอนไปครับ โอเคเจ้าแมว ถูกล้างสมองผมเนี่ยมันสุดยอดเกินไปครับ <laughs> ไป โอเคได้อยู่เผาไปเจาะโลมันเจาะโลมันสวยแค่โลแตกทุกอย่างก็จบครับผม เอาวิญญาณไปครับพากไป เรียบร้อยครับมันไปแล้วหนึ่งครับผมเหลือแค่เจ้าไต้ฝุ่นเลลิกนะ โอ้ยตัวบ้านี่ตัวบ้านี่ดันมันไปดันมันไปดันไปดัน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  โอ้ยดันสวย โอเคครับมันตายก็จบชนะไปเคลียร์บ้านมันจบทุกอย่าง เฮ้ยทำไมชั้น36 37 38มันง่ายกว่าข้างล่างนะข้างล่างมันยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะจบแล้วครับจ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 บ เรียบร้อยครับผมไวสุดๆไปเลยผมเนี่ย <laughs> แปลกแปลกสุดๆรอบนี้ได้เป็นวิตามิน A ครับ3อันไปต่อครับชั้นต่อไป โอเคครับผมมาต่อกันที่ชั้น 39 ครับ มารอบนี้จะเจอตัวอะไรครับผม งั้นเจ้าเต่าไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรอ่ะ แล้วก็แมวที่ถูกล้างสมองรัวๆโอ้โหงั้นไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับเจ้าคุณทหารครับผม ไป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 เรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าเจอคุณทหารเข้าไปก็เจ็บอยู่นะเจ้าเป้าเนี่ย แคนๆครับผม ไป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 คุณทหารไปเตะมาหน่อยเหรอเตะมันตาบ <laughs> ตาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีหน้าอย่าละ ดันไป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 คุณทหารดันไปดีมากดีมากดีมากนั่นแหละเตะไปเตะไปเฮ้ยตัวมันแพ้คุณทหารแฮะ โอ้ยไม่ไหวจริงครับไม่ไหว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 มันจะดีครับมันจะดีนะแต่ มันไม่ดีอ่ะโอ้โหเอ้ย มันไม่ตายสักทีเนี้ยตายเถอะตายเถอะนะ โอ้โหน่าจะแพ้ครับไม่ไหวครับโอ้ยโอ้โอ้ยเรียบร้อยตีอย่างแรงเลย มาครับรอบนี้เอาแม็กมาเนาะ ไปเจ้าแมวแล้วก็เจ้าเต่าไปครับผมมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อนละกันนะเดี๋ยวขอปล่อยอิซานากิไปก่อนครับผม ขวางมันไว้ขวางไว้ขวางไว้ น่าจะได้อยู่แหละ อิซานากิไปครับผมมา ประมาณนี้ครับโอเคโอเคแคนไปครับ เจ้ามีน่าน่าจะใกล้มาแล้วครับมาละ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 โดนอิซานากิไหมไม่โดนโอเค ประมาณนี้ครับเราน่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอปล่อยตัวอื่นเลยแล้วกันนะเจ้าเต่าไปครับผม ไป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 อิซานากิเตรียมเสียบเลยน้อง เสียบ ฉับฉับฉับประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ให้อิซานากิทำ damage ครับผมรอบนี้เสียบโอ้โห อย่าละอย่าละอย่าละเสียบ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  เอา ไป หยุดดี carry ครับผมไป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 เสียบไปน้องฉับฉับฉับปืนใหญ่ slow ครับหยุดหยุดหยุดเจ้าตอนยอนครับผมวิ่งไปรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบไปช่วยเคลียร์หน่อยเดี๋ยวอิซานากิจะแย่เอาครับ เรียบร้อยเรียบร้อยมันตายแล้วไปไปไปจบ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 รีบไปเคลียร์มันรีบไปเคลียร์มันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเจลี่ลินครับผมโอเคการปล่อยอิซานากิมาก่อนเป็นทางเลือกที่ดีจริงๆครับผม อ่ะประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ละเสียไปเสียไปเสียไป ได้อยู่ครับเรียบร้อย carry เผาไปโอเคประมาณนี้ครับผม อ่ะที่เหลือก็ปล่อยแค่ตีไปจนกว่ามันจะตายครับเจ้ามีหน้านั่นน่ะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอเคลูกนี้ปล่อยอิซานากิมาก่อนก็ดีครับผม น่าจะเคลียร์แล้วครับไม่มีอะไรยากครับด้านนี้อ่ะตีไปเรื่อยๆครับผมตีไปตีไปตีไปจนกว่ามันจะตายครับส่วนชั้นที่40ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเจ้ามีหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเหลือแค่บ้านมันเนาะเจ้าบอสมันไปละต่อไปโอเคครับถึงจะเซิร์กมาก็เท่านั้นครับผมว่าผมตีบ้านยังไงล่ะทุกคนตีบ้านเจ้าแมวตีบ้าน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 เหลือ 80,000 ครับผมเหลือ 50,000 ครับแล้วก็เรียบร้อยครับดูซิว่ารอบนี้จะได้เป็น อุกกาบาต5อันครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ